รีวิว vivo y สามสิบเอ็ด SPEC ดีแบตเยอะบอกเลยของมันต้องมีจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเอากราบสวัสดี เอฟ ซี สายเทคที่น่ารักของผมทุกท่านด้วยนะฮะ พบกับผมแม็กอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้วันนี้ครับผมเราอยู่กับ vivo y สามสิบเอ็ด นั่นเองครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยได้ใช้มาระยะเวลาหนึ่งและตอนนี้ราคาดีมากๆ ซึ่งแน่นอนครับรุ่นนี้เปิดตัวมาราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าสนใจมาก เพราะว่ามาพร้อมกับหน้าจอใหญ่ แรมเยอะ รอมเยอะ แล้วก็มาพร้อมกับแบตที่ต้องบอกเลยว่าเยอะมากๆนะครับสิ่งสำคัญครับมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง เล่นเกมดูหนังฟังเพลงดูที่ต่างๆ รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอนในคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เปิดตัวมาไม่นานนะครับเปิดตัวมาราวประมาณหนึ่งเดือน ไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ลองใช้มาระยะเวลาหนึ่งละเดี๋ยวคลิปนี้จะมาเล่าสู่ฟังให้ฟังว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเจ้า vivo y สามสิบเอ็ด รุ่นนี้กันก่อนที่เราจะไปดูตัวเครื่องเนาะเรามาดูแพ็กเกจกล่องแล้วก็อุปกรณ์ด้านในก่อนนะครับว่าเจ้า vivo y สามสิบเอ็ด รุ่นนี้ตอนที่ทุกคนซื้อจะได้อะไรจาก vivo บ้างครับหน้าตาแพ็กเกจกล่องจะประมาณนี้นะครับหลักๆคือโทนสีขาวตัดกับน้ำเงินนะครับแล้วก็พอเราพลิกกลับมาเราจะเห็นจุดเด่นคร่าวๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของกล้องหลัง สี่สิบแปด ล้าน หน้าจอแบบ Full View Display นะครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี เนาะแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ครับที่มีมาให้ความจุ ห้าพัน รองรับชาร์จไว สิบแปด วัตต์นั่นเองครับแล้วก็สีที่ผมได้มานะครับคือสี Racing Black นะครับจริงๆจะมีสีหนึ่งคือสี blue นะหลักๆหน้าตาแพ็กเกจจะประมาณนี้นะครับเปิดมาด้านในนะครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือมันจะมีเคสมาให้นะครับเป็นเคสใสๆแบบนี้แล้วก็จะมีเข็มจิ้มซิมแล้วก็พวกสมุดคู่มือนะครับเคสที่แถมมาก็ถือว่ามีหน้าตาที่ดูดีเลยทีเดียวนะแล้วก็พอเราเปิดออกมานะครับเราก็จะเห็นสายชาร์จมีสายชาร์จมาให้นะครับแล้วก็จะมีหูฟังมาให้ด้วยนะครับหูฟังจะเป็นแบบ earbud แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ที่เป็นชาร์จไว สิบแปด วัตต์แถมมาให้หนึ่งอันนั่นเองนะครับหลักๆตอนที่คนซื้อก็ถือว่าแถมมาให้ครบเลยนะครับสำหรับเจ้า vivo y สามสิบเอ็ด รุ่นนี้เนาะนี่คือเจ้า vivo y สามสิบเอ็ด นะครับแน่นอนครับสีที่ผมได้มาคือสี Racing Black นะครับก็คือสีดำนั่นเองผมต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยดีไซน์ตัวเครื่องสวยมากแล้วก็ด้านหลังมาพร้อมกับดีไซน์แบบ glossy glossy เนาะสวยมากๆครับทุกคนรับรองเลยว่าถูกใจแน่นอนเลยในราคาไม่เกิน เจ็ดพัน รุ่นนี้ผมให้เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับที่มาพร้อมกับดีไซน์ที่สวยแล้วก็ต้องบอกเลยว่าความบางตัวเครื่องเนี่ยบางมากๆน้ำหนักเนี่ยเบามากๆนะท่านผู้ชมในส่วนของ SPEC รุ่นนี้นะครับแน่นอนครับจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด หกจุดห้าแปด นิ้วนะครับรุ่นนี้ภายนอกหน้าจอให้เป็น IPS LCD นะครับแล้วก็มาพร้อมกับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus เนาะเรื่องของชิปเซ็ตครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon ห หกหกสอง มีแรมมาให้ แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ มีแบตมาให้ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว มีเลนส์มาโครมาให้ สอง ล้าน แล้วก็มีเลนส์ depth มาให้ สอง ล้านนะครับ เรื่องของ SPEC ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่ารุ่นนี้ใน range ราคานี้เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆเลยทีเดียวนะฮะ หน้าจอนะครับรุ่นนี้บอกเลยว่าหน้าจอสวยมาก สิ่งแรกเท่าที่ผมลองใช้งานมาในระยะเวลาหนึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ สีจออาจจะไม่ได้แบบว่าสีจัดจ้านมาก แต่ผมบอกได้เลยว่ารุ่นนี้หน้าจอใหญ่แล้วก็ขอบจอนี่บางมากๆ แน่นอนครับรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ Halo Full View Display นะครับ จะมีติ่งเล็กๆตรงนี้นะฮะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขอบจอเนี่ยบางมากๆเลยทีเดียวสำหรับในรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับรุ่นนี้นะครับในเรื่องการทัชผมบอกได้เลยว่าทัชติดนิ้วมากๆ รับรองเลยว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ในส่วนของตำแหน่งตัวเครื่องต่างๆนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับจะไม่มีอะไรนะครับ ส่วนด้านบนครับรุ่นนี้นะฮะจะมีตำแหน่งของสล็อตใส่ซิมแล้วก็ไมโครโฟน ส่วนด้านขวานะครับจะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่ม power นะครับ ตรงปุ่ม power ตรงนี้จะเป็นเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างครับรุ่นนี้จะมาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ Type C ลำโพงหลักแล้วก็รูหูฟัง สามจุดห้า มีไมโครโฟนนั่นเองครับ รุ่นนี้ลำโพงจะเป็นตัวเดียวนะครับ ถือว่าน่าเสียดายมากๆนะฮะ ทุกคนเห็นไหมหน้าจอสวยแล้วก็ขอบบางมากๆนะครับ เรื่องของดีไซน์รุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าถูกใจสาวๆ ถูกใจเพื่อนๆแน่นอน ต่อมาในเรื่องของฮาร์ดแวร์ครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆครับ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง พูดถึงชิปเซ็ตตัวนี้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเหมาะมาก ไม่ว่าคุณจะใช้งานทั่วไปเล่นเกม หรือว่าคุณจะดูคอนเทนต์ต่างๆ ตอบโจทย์คุณแน่นอน เพราะในส่วนของคะแนน AnTuTu นะครับรุ่นนี้ทำมาได้สูงสุดถึง หนึ่งแสนเก้าหมื่น คะแนนเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าในราคานี้มีคะแนนที่สูงมากๆ ถือว่าคุ้มมากๆ ส่วนการดู Netflix ครับรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ลองทดสอบนะครับ ใครที่ชอบดู Netflix ถือว่าเหมาะมากๆนะครับ เพราะว่าในรุ่นนี้เรื่องการดูเน็ตจะรองรับการดู Netflix แบบ Full เอช ดี ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Level Security จะเป็น แอล หนึ่ง รับประกันเลยว่าใครที่ชอบดู Netflix รุ่นนี้ตอบโจทย์คุณแน่นอน แล้วก็สีจอดีมากๆ มาไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวเรามาลองกันนะฮะ
じゅうきゅうさい？俺とよっつしか違わないのか。魔法帝への道は案外近いかも。 <laughs> 魔法帝か、大きな夢だね。でも次の魔法帝は。
เนี่ยทุกคนต้องบอกเลยนะครับว่าสีจอดีมากแล้วก็ขอบจอบางนะครับ ดูหนังดู Netflix ได้เต็มตาแน่นอนครับ รับชมความละเอียดสูงสุดได้เลยนะครับสำหรับเจ้ามือถือรุ่นนี้เนาะต่อมาครับเรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันเรื่องที่สองที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือเรื่องการใช้งานนะครับแน่นอนครับรุ่นนี้มีแบตมาให้สูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์เรื่องแบตรุ่นนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าไว้ใจได้แน่นอน เท่าที่ผมลองใช้งาน หนึ่ง วันเหลือๆนะครับแล้วก็เรื่องการชาร์จครับเท่าที่ลองชาร์จชาร์จไว แปด วัตต์ที่เขาให้มาจะใช้เวลาชาร์จอยู่ราวๆประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆ เรื่องการใช้งานต่างๆครับเรื่องของ Facebook นะครับรุ่นนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าลื่นไหล มากๆนะครับรับรองเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอน หรือว่าใครที่ชอบเล่น TikTok บอกได้คำเดียวเลยว่าลื่นไหลไม่มีสะดุดเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่ามือถือรุ่นนี้เท่าที่ลองใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นแอปอะไรนะฮะตอบโจทย์แน่นอนแล้วก็ลื่นไหลแน่นอนใครที่ชอบเล่นโซเชียลหรือว่าใครที่เน้นใช้งานลื่นๆ touch ลื่นๆติดนิ้วเนี่ยนะครับรุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนดู TikTok นะครับปัดเร็วๆก็ไม่มีอาการกระตุกเลยนะฮะทุกคนเห็นไหมฮะลื่นไหลมากๆเลยทีเดียวสำหรับเรื่องต่อมานะครับที่ผมจะมาเล่าสู่ฟังนะครับแล้วก็เรื่องที่ผมชอบมากๆนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องเกมเนาะแน่นอนครับรุ่นนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นมือถือที่เปิดตัวมาราคา เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มาพร้อมกับตัวชิปเซ็ต Snapdragon หกหกสอง เท่าที่ผมลองใช้งานนะครับรุ่นนี้ผมลองทดสอบเกม พับ จี รุ่นนี้ภาพกราฟิกอาจจะเปิดได้ไม่สูงเท่าไหร่นะครับเท่าที่ลองทดสอบเปิดได้ประมาณสมดุลประมาณนี้เสียดายนิดนึงแต่ว่าเท่าที่ลองก็ถือว่าเรื่องของ frame rate เรื่องของการ touch รุ่นนี้ตอบสนองได้ดีมากๆสำหรับเกม Free Fire ครับเท่าที่ได้ลองนะครับเรื่องของเกม Free Fire รุ่นนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าเล่นได้ลื่นมากนะฮะปรับ scope ดีมากแล้วก็รุ่นนี้ถ้าพูดถึงเกม Free Fire สามารถเปิด หกสิบ เฟรมแล้วก็เล่นได้สบายๆเรื่องความร้อนเท่าที่ลองทดสอบก็สูงสุดอยู่ระดับประมาณ สี่สิบสอง องศาประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับเกมสุดท้ายครับอย่างเกม อาร์ โอ วี นะครับที่ผมได้ลองทดสอบรุ่นนี้สามารถเปิด หกสิบ เฟรมเล่นได้แบบลื่นๆสบายๆแน่นอนครับเท่าที่ลองทดสอบรุ่นนี้นะฮะ frame rate อยู่นิ่งๆเลยฮะ ห้าสิบเก้า หกสิบ สบายๆใครที่เป็นสายเกมนะครับแล้วก็ดู vivo Y สามสิบเอ็ด รุ่นนี้เอาไว้รับประกันเลยว่าเรื่องการเล่นเกมตอบโจทย์คุณแน่นอนเรื่องถัดมาครับที่เราจะมาพูดถึงกันนะครับก็คือเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพนั่นเองครับน่าเสียดายนิดนึงนะครับในรุ่นนี้ไม่มีเลนส์ ultra wide มาให้แน่นอนมาพร้อมสามเลนส์แต่ว่ามีเลนส์ macro กับเลนส์ depth มาให้เนาะถือว่าเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้มือถือที่เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอหรือว่าเอาไว้ถ่าย macro แต่ถ้าใครที่ชอบถ่ายภาพแบบเลนส์ ultra wide รุ่นนี้อาจจะรู้สึกขัดใจแล้วก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นิดนึงรุ่นนี้ถามว่าเรื่องของการถ่ายภาพเป็นยังไงบ้างเท่าที่ผมลองทดสอบต้องบอกเลยนะครับว่ากล้องในราคานี้ถือว่าทำออกมาได้ดีไม่น่าเกลียด white balance ดีเรื่องของการโฟกัสเรื่องการวัดแสงรุ่นนี้ทำออกมาได้ดีมากๆเรื่องการเบลอเวลาที่เราถ่าย portrait รุ่นนี้โดยรวมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ screen tone สวยแล้วก็เรื่องของโหมดการถ่ายภาพต่างๆมีมาให้เยอะมากๆอีกหนึ่งเรื่องที่ผมจะมาพูดถึงกันนะครับเรื่องถัดไปคือเรื่องของกล้องหน้ารุ่นนี้กล้องหน้าก็ต้องบอกเลยว่า screen tone สวยมากนะรุ่นนี้มุมกล้องดีมากนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยนะครับเรื่องของการวัดแสงเรื่องของความคมชัดเนี่ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สรุปเลยก็คือรุ่นนี้นะฮะใครที่ชอบถ่ายภาพถ้าไม่ติดเรื่องของการถ่ายเลนส์มุมกว้างรุ่นนี้บอกเรียบเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนสำหรับเจ้า vivo Y สามสิบเอ็ด เนี่ยนะครับเท่าที่ผมลองใช้ผมติดเรื่องอะไรบ้างนะครับหลักๆเลยนะผมติดเรื่องของการใช้งานแล้วมันติดรอยนิ้วมือนี่ง่ายมากๆในเรื่องของดีไซน์นะครับต้องยอมรับไปว่า รุ่นนี้นะครับติดรอยนิ้วมือได้ง่ายมากๆเลยครับอาจจะต้องทิ้งไว้ให้เป็นข้อพิจารณากันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องที่สองครับสิ่งที่ผมแอบเสียดายมากๆก็คือเรื่องของลำโพงน่าจะใส่ลำโพงเป็นลำโพงคู่มาให้นะครับนอกจากนั้นเท่าที่ลองใช้งานก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดเด็ดขาดเท่าที่ดูก็เหลือราวๆประมาณ หกพันหนึ่งร้อย หกพันห้าร้อย ประมาณนี้ก็ถือว่ามีราคาที่ดีมากๆรับประกันเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า vivo y สามสิบเอ็ด รุ่นนี้นะเอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันครับกับการรีวิวแนะนำ vivo y สามสิบเอ็ด นะครับเป็นไงบ้างถูกใจเพื่อนๆกันบ้างหรือเปล่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆนะฮะสำหรับใครที่มีในราคา หกพัน บาทณเวลานี้ผมว่าไปโดนเถอะสเปคที่เขาให้มาดีมากๆกล้องดีแบตเยอะ SPEC ดี ใครที่ชอบเล่นเกม อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire บอกได้คำเดียวเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนและสำหรับใครที่เป็นคอซีรีส์ใครที่ชอบดู Netflix รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับเอาเป็นว่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมมีทิ้งพิกัดร้านค้าไว้ให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับยังไงก่อนที่เราจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดปุ่มกริ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเทคเอาก่อนใครนะครับแล้วก็ยังไงครับฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมแม็กคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่อยู่รับชมสวัสดีครับ
And everybody say yeah, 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 yeah. All I'm full up, they go play back again. Select turn up the big tune.